ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งเร่งบูรณาการปราบปรามยาเสพติด ตัดตอนขบวนการค้ายาเว็บพนันออนไลน์และแก๊ง Call Center ข้ามชาติ ด้วยมาตรการทางการทรัพย์สินค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบอุปกรณ์เพื่อใช้ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้แก่หน่วยปฏิบัติการอาทิ กล้อง night vision โดรนตรวจการระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ anti-drone และรถ four wheel เป็นต้น โดยมีตำรวจพลขออภัยค่ะ โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 พลตรีประพัฒน์พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและคณะเข้าร่วม
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีค่ะได้มอบนโยบายว่ายาเสพติดเป็นเรื่องวาระแห่งชาติที่รัฐบาลได้ร่วมกับกองทัพ สตช ปปส และก็กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ร่วมกันกวาดล้างยาเสพติดตั้งแต่ต้นน้ำยันไปถึงปลายน้ำเพื่อให้ทั้งหมดได้มีมาตรการใช้ใน 2 จังหวัดนั่นก็คือจังหวัดน่าน และก็จังหวัดร้อยเอ็ดที่จะเป็นจังหวัดสีขาวทั้งหมด ซึ่งอุปกรณ์ที่ทันสมัยมีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด ต้องศึกษาจากบทเรียนของต่างประเทศ เพื่อนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ซึ่งจะสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าทันผู้กระทำความผิด และเจ้าหน้าที่จะต้องปลอดภัย เน้นย้ำทุกฝ่ายต้องร่วมกันจึงจะเห็นผล